มาต่อ EP 2กันเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะ
ทดลอง
ทดลองยิงให้ดูนะฮะ เป้าหมายของเราก็ ข้ามโกลฟุตบอล ข้ามโกลฟุตบอลได้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จ 50%
โอ้น้ำตรงนี้
เอาแล้วยอกแล้วยอกแล้ว
30
30
น้ำบ่อยู่น้ำบ่ออก
โอ้ยน้ำบ่อยู่ น้ำบ่อยู่เด้อครับพี่น้องครับ น้ำไหลโจกโจกเลย
50 60เดี๋ยวนะ เอาดูนะครับ เดี๋ยวเตรียม
โอ้ย
แซวเล่นกันหลายโพด
เป็นย้อนหยัง
แห้งโพด ฮะ
มันเป็นย้อนหยังครับ
หนึ่งก็คือใบปรับปีกไม่ตรงมันเลยสะบัดแล้วก็สองก็คือแรงดันสูงมาก ทำให้เคลื่อนไม่ทัน
อ๋อ อ๋อมันออกแห้งโพด
มันไปแห้งคือบอกไฟละออกแห้งแค่เราล้ำดาบ
ออกแห้งโพดปล่อยแห้งโพด ลำดาบ
เมื่อกี้นี่ล้ำดาบแต่ว่าถือว่าไกลครับ คุณครับเลาะแท่นคุณละ
ถือว่าไกล
ถือว่าไกล นี่เอาย่างหันเอาก็ได้แล้วบัดนี้
เดี๋ยว ไปตามกลับมาดูนะฮะว่ามันจะเป็นยังไง การยิงจรวดก็ประมาณนี้นะฮะยิงตุ้มเลยแป๊บเดียวสุดยอดเลยครับ